ปลาหมอที่ได้มาย่างโรยเกลือปลาดุกปลาดุกปลาดุก มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย ปลาหมอนะครับตัวใหญ่มาก โอ้นี่ครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ปลากาเมื่อเช้าน้ำยังไม่สูงขนาดนี้น้ำมาเร็วมากครับ นี่ ครับ ส่วนมากก็จะเป็น ปลาหมอนะครับโอ้เรียงกันเลยตัวใหญ่มาก ครับ ปลาหมอเพราะว่า ช่วงกลางวันปลาหมอจะจะเยอะเนี่ยนะ เป็นแพเลย เป็นดาง เล็กสี่เซนห้ามันจะได้ปลาเล็กนะครับเดี๋ยวจะดูรอบหนึ่งก่อนค่อยมาปลดเอาปลานะครับ ติดเยอะอยู่นะครับ อันนี้มา ช่วงสายๆอ๋ออันนี้สองตัว ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ พอดีน้ำขึ้นนะครับแถวเนี้ยเป็นที่นาหมดเลย ปลาก็จะขึ้นมาข้างบนผมก็เลยมาใส่กลางข่ายกลางดางไว้เนี่ยครับเขาปล่อยมาจากมาตามแม่น้ำนะ เมื่อเช้าเนี่ยยังเห็นกอหญ้าเห็นต้นหญ้าเริ่มท่วมไปหมดแล้วอ่าเดี๋ยวพาเดินดูจนสุดเลย นะครับ ปลากา ปลากาตัวใหญ่ๆ ทิ้งไว้นานก็ตายแล้วครับพอดีออกมาสายหน่อย สองตัว ก็ถือว่า ได้เยอะอยู่นะครับ ตัวเป็นๆก็มีนะครับยังไม่ตาย กลางวันนี้ก็มีแต่ปลาหมอนะฮะ อีกหน่อยน้ำก็จะดันขึ้นสูงตอนนี้ ก็เกือบเกือบเอว กางทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าผมก็ มาดึงดูก็เห็นติดเยอะอยู่เหมือนกัน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะปลดปลานะครับปลดปลาแล้ว อ๋อนี่ก็หมอนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูปลาที่ได้มานะฮะ นี่นะครับ ปลาหมอที่ได้มาย่างโรยเกลือ เนี่ย
ร้อน
อ่าเนี่ย ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องปลื้มจัง channel ในคลิปนี้ขอขอบคุณครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่นะครับปลาดุกติดอีกแล้วนะ ปลากานะครับนี่ติดอีกแล้วครับตัวนึงนี่ปลาหมอ โอเคครับประมาณนี้ครับ